การเผชิญหน้ากับอันตรายที่ซ่อนเร้น การค้นพบทุ่นระเบิด POMZ-2 อีก 2 ทุ่นในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสระแก้วยังคงเผื่อเฟือยไปด้วยความซับซ้อน แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป การเจอขบวนการคอลเซ็นเตอร์และการค้นพบทุ่นระเบิด POMZ-2 อีก 2 ทุ่นที่พร้อมใช้งานในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ววันที่ 14 ตุลาคม 2568 กองทัพภาคที่ 1 ได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรให้ความสนใจอย่างมาก สถานการณ์ด้านความมั่นคงชายแดน กองทัพภาคที่ 1 โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ได้สรุปสถานการณ์ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ณ เวลา 18 นาฬิกาในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วดังนี้ กองกำลังบูรพา กกลบูรพา รวมกับศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน IMF และตำรวจสถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศได้เข้าตรวจสอบบ้านม3ตะฟ้าคุ้ยออรัญประเทศพบคนไทย 11 คน โดยมี 1 คนที่คาดว่าเป็นเหยื่อขบวนการคอลเซ็นเตอร์ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมพื้นที่และส่งตัวให้สถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศดำเนินการตรวจสอบต่อไป ค่ำคืนที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้ดำเนินการฉายสารคดีแคมป์511 เพื่อเผยแพร่เรื่องราวการรับผู้อพยพชาวกัมพูชาในอดีต ซึ่งเป็นปฏิบัติการจิตวิทยาตามมาตรการจากเบาไปหาหนักในขณะที่ฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาได้นำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว IoT ลงพื้นที่ไปยังบริษัทเปรจันเพื่อสังเกตการตรวจสอบและติดตามพฤติกรรมฝ่ายไทยเกี่ยวกับการเปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพง ซึ่งฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นรูปแบบการข่มขู่และคุกคามทางจิตใจสร้างความรำคาญแก่ชาวกัมพูชาในพื้นที่นี้คือจุดที่ควรตื่นตัว การที่ฝ่ายกัมพูชาจะมองการเปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพงเป็นการข่มขู่หรือไม่ คุณคิดยังไง การเก็บกู้ทุ่นระเบิด กกลบูรพาร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ สทช.ได้ดำเนินการตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วเข้าสู่วันที่ 3 โดยวันนี้ได้ตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวน 2 ทุ่นได้แก่ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ-2 จำนวน 2 ทุ่นสภาพพร้อมทำงานซึ่งเป็นทุ่นระเบิดเก่าแต่ก็ยังเป็นอันตรายอย่างมากนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจไม่คาดคิดได้ทุ่นระเบิดเก่าอาจยังมีประสิทธิภาพและสามารถทำร้ายได้อย่างรุนแรง สรุปผลการเก็บทุ่นระเบิด ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 68 ถึงปัจจุบันนี้สามารถตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวม 9 ทุ่น POMZ-2 จำนวน 2 ทุ่น PMN 6 ทุ่นและ MN 79 1 ทุ่น ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะปฏิบัติการตามแผนให้ครอบคลุมพื้นที่บริษัทหนองหญ้าแก้วเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยครอบคลุมอธิปไตยของไทยทั้งหมด ข้อควรพิจารณา การเจอขบวนการคอลเซ็นเตอร์และการค้นพบทุ่นระเบิด POMZ-2 อีก 2 ทุ่นแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและอันตรายของสถานการณ์ชายแดน การที่ฝ่ายกัมพูชาจะมองการเปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพงเป็นการข่มขู่หรือไม่เป็นจุดที่ควรตื่นตัวและพิจารณาอย่างรอบคอบ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นงานที่สำคัญและต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันอันตรายต่อชีวิตของประชาชน คำถามที่ควรถาม คุณคิดว่าการเปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพงเป็นการข่มขู่หรือไม่ ทำไม การเก็บกู้ทุ่นระเบิดควรดำเนินการอย่างไรเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะไปไหนในอนาคต มีวิธีใดที่จะช่วยลดความซับซ้อนและเพิ่มความมั่นคง พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ผบสปกท1ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและขอให้เชื่อมั่นว่ากองทัพภาคที่ 1 จะร่วมกับภาคส่วนต่างไปยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยของเราอย่างสุดกำลัง